สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ พบกันคลิปแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ จะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักนะครับตัว Canva นะครับ หลายคนอาจจะรู้จักแล้วแหละนะครับเพราะ ในนี้ก็จะมีทั้งผู้ที่เคยใช้และผู้ที่ยังไม่เคยใช้นะครับ สำหรับตัว Canva เอง ผมว่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะผ่านตามาแล้วนะครับ กับ โปรแกรมทำการบ้านที่เด็กๆใช้งานกันอยู่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าหลายโรงเรียน นะครับ หลายโรงเรียนเลยที่วันนี้เปลี่ยนจากการให้ เด็กทำการบ้านผ่าน Microsoft Office เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นให้ใช้ Canva กันแทนนะครับ เพราะมันมีความสะดวกหลายอย่าง นะครับ เราลองมาทำความรู้จักกันนะครับ กับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ที่จะแนะนำให้พวกเรารู้จักว่า Canva มันใช้อะไรได้บ้าง มาทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัว Canva เองนะครับเป็นEasy User Interface นะครับ คือเป็นโปรแกรมออกแบบกราฟิกที่ ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย นะครับ ให้ใช้งานง่ายแล้วก็ มี template ให้ผู้ใช้เนี่ยได้เลือกใช้ นะครับ มี template หลายแสน template ทีเดียวนะครับ ให้ พวกเราได้เลือกเอามาใช้เป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจ นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานไม่จำเป็นจะต้องจบศิลปะมา ไม่จำเป็นจะต้องจบออกแบบ ไม่จำเป็นจะต้องแบบมีหัวในการออกแบบกราฟิกอะไรมากไม่ต้องเลย นะครับ ท่านแค่เลือก template ที่เหมาะกับงานเราแล้วก็เราชอบ นะครับ ดูแล้วว่ามันตรงกับจุดประสงค์ของงานเราที่เราต้องการจะใช้นะครับ รูปแบบสวยงาม นะครับ เราก็เลือกมาแล้วเราก็มาเปลี่ยน ฟอนต์เปลี่ยนตัวหนังสือนะครับ เปลี่ยน text ข้อความต่างๆ เปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยนสี เปลี่ยนตำแหน่งได้หมดนะครับ จาก template ที่เขามีมาให้นั่นนะครับ เราสามารถมาจัดเป็นของเราเองได้นะครับ แล้วก็ เมื่อจัด รูปแบบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกส่งออกไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปโพสต์ทางโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line นะครับ IG นะครับ หรือPinterest นะครับ หรือมีอีกหลาย ๆ ที่ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ใน TikTok ก็ได้นะครับ เพราะว่า ใน Canva นอกจากจะทำเป็นหน้าสิ่งพิมพ์ หรือว่า หน้าโพสต์แล้วเนี่ย มันสามารถทำเป็นคลิปวิดีโอได้ด้วย นะครับ หรือท่านอาจจะแบบทำออกแบบมาเสร็จ แล้วท่านจะส่งงานไปเข้าโรงพิมพ์ เพื่อจะพิมพ์งานออกมาเป็นใบๆเป็นเอกสาร เป็นใบปลิว เป็นโปสเตอร์ก็ทำได้นะครับ ด้วยความง่ายของ Canva ซึ่ง มันมีฟังก์ชันที่พร้อมให้เราเลือกเอามาใช้ในการสร้างสรรค์งานด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆก่อน Canva เป็นโปรแกรมออกแบบที่มีไว้ให้สำหรับ ผู้ที่ ไม่ใช่นักออกแบบ ผู้ที่ไม่ชอบงานออกแบบ และก็ สำหรับ องค์กรเล็กๆ หรือเจ้าห้างร้าน นะครับ หน่วยงานเล็กๆ ที่ไม่ได้มีงบประมาณมากมายที่จะไปจ้างเอเจนซี่ให้มาออกแบบงานกราฟิกให้เรา เราก็สามารถทำของเราเองได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Canva ใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่แนะนำตอนแรกว่าเราอาจจะเห็นผ่านตาเวลาลูกของเราทำการบ้านนะครับ ลูกหลานเราทำการบ้านแล้วเห็นเขาใช้งานมือถือหรือว่าใช้งานคอมพิวเตอร์ในการออกแบบ รายงานส่งครูออกแบบโปสเตอร์ ส่งครูนะครับ ผมเองก็รู้จัก Canva ผ่านลูก นะครับ ลูกก็ใช้แล้วเราก็นั่งดูว่าเอ๊ะลูกทำอะไร นะครับ ก็เลยเกิดสนใจเพราะปกติเราก็ทำ graphic design อยู่แล้ว นะครับ อาชีพหลักผมเป็น graphic design อยู่แล้ว แล้วก็ ใช้โปรแกรมกราฟิกแบบเต็มรูปแบบ แต่ว่าพอมาเจอ Canva เราก็เลยเจอช่องทางที่เอ้ยบางงานมันก็ไม่จำเป็นจะต้อง ไปใช้ถึงขนาดโปรแกรมกราฟิก บางงานง่ายๆเนี่ยเราใช้ Canva ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที 10 นาทีเนี่ยก็ได้งานชิ้นหนึ่งแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยชอบแล้วก็พอมาศึกษาลึกๆเนี่ยเราก็จะเจอช่องทางหลากหลายมากมายที่ ถ้าเรารู้จักประยุกต์ใช้นะครับ Canva สามารถเอาไปใช้เป็นช่องทางสร้างรายได้ให้กับเราได้ มหาศาลทีเดียวนะครับ ตัว Canva เองนะครับ มีเนี่ยนะครับฟังก์ชัน ให้เราเลือกใช้เป็นร้อยรายการ นะครับ แบ่งเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ ในการจะไปโพสต์ต่างๆนะครับโซเชียลมีเดียเป็น Personal นะครับ จะพิมพ์งานประกาศเป็นทำปฏิทินทำการ์ดนะครับทำ checklist planner ต่างๆ ได้หมด นะครับ หรือจะเป็นงานทางเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ จะเป็น business card เป็น invoice นะครับ เป็นหัวจดหมาย เป็นโลโก้ออกแบบหนังสือ magazine ต่างๆ มีให้เราเนี่ยครับเลือกใช้ได้มากมาย หรือแม้กระทั่งสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวกับการศึกษา นะครับ Canva ก็มีฟังก์ชันที่ให้ครูสามารถทำคลาสออนไลน์ นะครับทำบทเรียนทำแบบฝึกหัดต่างๆนะครับ ทำอินโฟกราฟิกนะครับ ทำแล้วก็เอาไว้สอนเด็กได้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกอื่นอีกมากมาย ซึ่งอันนี้เป็นหลักร้อยกว่าตัว แต่ที่สำคัญคือ ถ้าเราทำเหล่านี้เป็นแล้วเรารู้จักประยุกต์ใช้นะครับ Canva สามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นงานหลาย ๆ งานได้ นะครับ ดูอย่างตัวอย่างพวกนี้นะครับทำบัตรทำใบปลิวโปสเตอร์ทำแบนเนอร์ทำนามบัตร รับจ้างทำนามบัตรไปออกแบบปฏิทินนะครับ ออกแบบพิมพ์ภาพบนผืนผ้าใบต่างๆนะครับทำการ์ดนะครับ หรือแม้กระทั่งเนี่ยครับไปทำเป็น mock up นะครับ ไปพิมพ์งานจริงบนแก้ว บนปฏิทินบนกระเป๋า บนเป็นทำพิมพ์ลายผ้านะครับ และอื่นๆอีกมากมายเลยที่เราสามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเนี่ยครับ เราเบื่อเบื่อหน้าจอของเราที่มันมากับโทรศัพท์เราก็ออกแบบ เดสก์ท็อปของเราเองออกแบบหน้าจอเราเองได้นะครับ ออกแบบหน้าเว็บได้ นะครับ ยังมีอะไรอีกหลายหลากนะครับที่ให้เราสามารถ ประยุกต์ใช้ Canva เพื่อไปทำงานนี้ได้นะครับ ครับสำหรับตัว Canva เองนะครับเขาจะมีแพ็กเกจหนึ่งเลยแพ็กเกจแรกก่อนเลยก็คือฟรีสำหรับทุกคนในโลก เขาบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าฟรีสำหรับทุกคนในโลกก็คือว่าคุณไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์สักบาทคุณก็ใช้ Canva ได้ นะครับแล้วเขาก็มี template ให้ถึง 210,000 template ให้เลือกมาใช้งานนะครับมีรูปให้อีก มโหฬารทีเดียวนะครับมีรูปภาพนะครับมีภาพลายเส้นภาพถ่าย นะครับมีภาพกราฟิกเวกเตอร์ต่างๆนะครับมีคลิปวิดีโอคลิปเสียง นะครับ ให้เลือกมาใช้ได้เยอะแยะมากมายอันนี้สำหรับฟรีนะครับแต่ว่าถ้าใครสามารถสมัครนะครับสมัครเป็นแพ็กเกจแบบโปร ก็จะมีฟังก์ชันให้ใช้อีกเพียบเลยครับนะครับมีต่ำๆก็คือเริ่มแรกก็มี template ให้ใช้ถึง 600,000 กว่า template นะครับให้เลือกใช้นะครับมี 600,000 กว่า template ทีเดียว นะครับแล้วก็แพ็กเกจโปรยังมี ฟังก์ชันมีลูกเล่นต่างๆอีกให้ผู้ที่สมัครงานสามารถสร้าง ทำธุรกิจ นะครับผ่าน Canva นะครับผ่าน Canva ได้นะครับ ตัว Canva เองนะครับ เราสามารถทำงาน Canva เนี่ย โดยตัว GUI ของมัน Graphic User Interface เนี่ยเราสามารถ ใช้งานง่ายนะครับแล้วทำได้บนทุกแพลตฟอร์ม นะครับจะทำบนเว็บไซต์ก็ได้ครับที่ canva.com นะครับล็อกอินแล้วก็ทำงานได้เลยหรือ นะครับเราสามารถโหลดโปรแกรมเข้ามาใช้ที่เครื่อง PC หรือเครื่อง Macintosh ของเราก็ได้ นะครับ มีให้ดาวน์โหลดนะครับใช้ได้ทั้ง Mac และ PC หรือว่านะครับเราจะทำงานบนมือถือบนแท็บเล็ตบน iPad นะครับก็ได้มีทั้ง Android และ iOS ให้เลือกใช้ นะครับคือสรุปว่าอยู่ที่ไหนก็ที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็ทำงานบน Canva ได้ตลอด นะครับไม่ว่าจะมีมือถือเครื่องเดียวคุณก็ทำงานออกแบบบน Canva ได้เลย นะครับแล้วก็หน้าตามันก็จะคล้ายเหมือนกันกับที่อยู่บนคอมพิวเตอร์เพียงแต่ว่ามันจะเล็กกว่าเท่านั้นเอง นะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับก็อยากจะให้รู้จักไอ้ตัวแพ็กเกจของตัว Canva ก่อนนะครับเพราะว่าที่อยากให้รู้จักเพราะว่าไม่อยากให้เราไปโดนหลอกนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มีหลายคนที่ หากินง่ายด้วยการมาหลอกพวกเรานะครับ สำหรับตัว Canva ที่ผมบอกครับตัวแรกเลยก็คือฟรี แพ็กเกจฟรีนะครับมีแม่แบบ 200,000 กว่าแบบนะครับมีงานออกแบบต่างๆอีก100 กว่าประเภทให้เราเลือกทำนะครับมีภาพถ่ายภาพกราฟิกเป็นหมื่นนะครับ อันนี้คือแพ็กเกจฟรีและที่สำคัญก็คือว่ามีพื้นที่เก็บข้อมูล นะครับบนคลาวด์ก็คือว่าเวลาที่เราทำงานบน Canva เนี่ย ไฟล์ของเรามันจะเซฟเอาไว้บนอัตโนมัติในเซิร์ฟเวอร์ของ Canva เลย นะครับมีพื้นที่เก็บให้5 กิกะไบต์บนคลาวด์ คุณไม่ต้องเซฟไฟล์ออกมา เปิดมาคราวหน้างานเราก็ยังอยู่ใน Canva สามารถทำต่อได้แก้ไขได้หมดนะครับ อันนี้สำหรับฟรีไม่ต้องต่อยไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ บางท่านที่ไม่ได้ทำงานเยอะๆ ไม่ได้ทำงานออกแบบมากมาย หรือว่าไม่ได้ ใช้ Canva เพื่อไปรับงานออกแบบ ท่านสามารถใช้แพ็กเกจฟรีได้ตลอดชีพเลยครับ นะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะทำเป็น อาชีพสำหรับคนที่อยากไปประยุกต์ นะครับสร้างรายได้จาก Canva เนี่ยผมแนะนำให้ท่านสมัครเป็นโปร นะครับแพ็กเกจโปรเนี่ยก็จะมีเป็นแบบให้จัดทีมก็ได้ หรือสมัครเดี่ยวคนเดียวก็ได้นะครับ หรือจะจัดทีม 5 คน 10 คน นะครับ15 คน 20 คนแล้วแต่เราเลยนะครับ ในแต่ละทีมก็ สามารถชำระเงินเป็นรายเดือนหรือรายปีก็ได้นะครับ ฟังก์ชันที่มีให้ใช้ก็จะเยอะกว่าแพ็กเกจฟรีแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับนะครับ เพราะว่ามีภาพสต็อกนะครับ ภาพสต็อกก็คือภาพที่เราจะมาใช้นะครับ ภาพถ่ายภาพวาดต่างๆนะครับ ภาพลายเส้นเวกเตอร์ต่างๆ clip art เนี่ยมี100กว่าล้านรายการ มีแม่แบบก็คือ template นะครับ600,000 กว่านะครับ มีตัวอย่างโลโก้ มีตัวอย่างสีที่ทำธีมแบบคุมโทน ได้อีกมากมายทีเดียวนะครับ มีฟังก์ชันลบภาพพื้นหลังของรูป นะครับ สมมุติว่าเราถ่ายรูปสินค้านะครับ ปกติเราก็ต้องไปนั่งใช้ Photoshop ลบ background ออก หรือว่าเราใช้ผ่านเว็บออนไลน์ต่างๆ แต่ว่า Canva สามารถทำได้ในคลิกเดียว ลบพื้นหลังออกนะครับทำให้เราสามารถถ่ายรูปสินค้าแล้วก็ คลิกแล้วก็ทำภาพโพสต์สินค้าได้เลยนะครับด้วยความรวดเร็ว นะครับ แล้วยังมีพื้นที่เก็บข้อมูลให้เรานะครับถึง100 กิกะไบต์นะครับ100 กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ เราสามารถทำโพสต์หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ ตั้งเวลาให้มันโพสต์ลงในโซเชียลของเราได้ 8 แพลตฟอร์ม ก็คือทำหนึ่งครั้งแล้วก็ตั้งไว้เลยว่าจะให้โพสต์เฟซวันจันทร์IG วันอังคารอะไรเงี้ย ตั้งได้หมดครับ ตั้งได้หมดเลยนะครับแพ็กเกจโปรก็ถ้าเป็นทีม 5 คนนะครับ ถ้าเป็นทีม 5 คนก็เฉลี่ยอยู่ที่รายปีนะครับ รายปีก็ 1,850 บาท ต่อปีนะครับ ต่อปี แต่ว่ามัน 5 คนก็คือไปหารกันเอา หรือว่าถ้าหน่วยงานเรามี 5 คนอยู่แล้วเนี่ยครับ เราก็สมัครแพ็กเกจ 5 คนก็ได้ นะครับ นี่คือแพ็กเกจโปรเห็นว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น 10 คน 15 คนมันก็จะแพงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นอกจากนั้น Canva จะมีแพ็กเกจ Enterprise สำหรับองค์กรใหญ่ๆนะครับ มีองค์กรทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศมากมายที่ใช้ Canva อยู่ นะครับเขาก็จะแจ้งไปว่า องค์กรฉันมีสมาชิกกี่ร้อยคนกี่พันคนก็ว่ากันไป นะครับ ตั้งแต่ 25 คนเนี่ยจะใช้เป็นแพ็กเกจ Enterprise นะครับ ราคาต่อเดือนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนคนนะครับ ก็ต้องติดต่อ Canva แล้วก็แจ้งไปว่ามีกี่คนแล้ว Canva เขาจะคำนวณราคามาให้นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันอีกเพียบให้ได้ใช้นะครับ ในเรื่องของการทำงานเป็น corporate เป็นองค์กรแล้วล่ะนะครับแพ็กเกจ Enterprise นะครับ สำคัญก็คือว่า Canva เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจฟรีให้กับ สถาบันการศึกษานะครับทั้งโรงเรียนทั้งมหาวิทยาลัยวิทยาลัยต่างๆนะครับแล้วก็ องค์กรที่ไม่แสวงหากำไรพวกมูลนิธิต่างๆนะครับหรือองค์กร ยูนิเซฟอะไรพวกนี้ที่ไม่แสวงหากำไรเนี่ยนะครับก็สามารถใช้แพ็กเกจ Pro ได้ นะครับสามารถใช้แพ็กเกจ Pro ได้เลยนะครับเป็น Canva Pro แต่ว่าให้ใช้ฟรีแล้วที่สำคัญคือฟรีทั้งสถาบันสมมุติว่าในมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีสมาชิกอยู่ 5,000 คน นะครับมีครูอีก 1,000 คน มีเจ้าหน้าที่อีก 1,000 คนสมมุติจะเป็น 7,000 คนแล้วแจ้งเข้ามาทีเดียวนะครับทั้งองค์กรนี้ใช้งานได้ฟรีทั้ง 7,000 คนเลย นะครับ ประเด็นตรงนี้เองนะครับที่จะทำให้มีคนมาโดนหลอกเพราะว่า ก็จะมีผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์ของบางที่นะครับของไทยนี่แหละนะครับก็ เขาก็จะใช้ช่องทางตรงนี้แหละเอามาหลอกขายคนอื่นว่าเขามีแพ็กเกจ Canva ราคาถูก นะครับแพ็กเกจ Canva อาจจะจ่ายปีนึง500 600นะครับต่อปีหรือปีหนึ่ง300 บาทหรือบางคนหนักกว่าก็คือว่า จ่ายครั้งเดียวใช้ได้ฟรีตลอดชีพ เก่งมากๆนะครับเก่งมากๆคือเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเขาไม่ได้มีต้นทุนใดๆเพราะว่าเขาเอาช่องว่างของมหาวิทยาลัยของโรงเรียนนั่นแหละมาขาย นะครับมาขายแค่เพิ่มอีเมลเข้าไปอีกคนหนึ่งแค่นั้นเองแต่ว่าเขาได้เงินไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าสำหรับแพ็กเกจ Canva Pro ฟรีสำหรับกลุ่ม Education เนี่ยนะครับเขาห้ามนำไปใช้ออกแบบงานที่มันเป็นเกี่ยวกับเชิงพาณิชย์ สามารถใช้ในงานการศึกษาต่างๆได้แต่ว่างานเชิงพาณิชย์ใช้ไม่ได้เลย นะครับและที่สำคัญมันไม่มีตลอดชีพครับเพราะมันจะต้องต่ออายุทุก3 ปี นะครับคงไม่มีนักเรียนคนไหนที่จะอยู่ยาวๆกันไปนะครับเพราะฉะนั้น3 ปีเขาก็ให้ต่ออายุ1ครั้ง ซึ่งการต่ออายุนั่นแหละ นะครับบางคนอาจจะหลุดไปเลยแล้วงานที่ท่านเซฟเอาไว้ใน Canva ก็จะหายไปทั้งหมด นะครับหรือถ้า Canva จับได้ว่ามีการฉ้อโกงทุจริตแบบนี้เขาสามารถปิด ID นั้น ID ของมหาวิทยาลัยนะครับสมมตินะครับ 7,000 คนเนี่ยเขาปิดตู้มเดียวเนี่ยหายไปเลย 7,000 ID นะครับ งานทั้งหมดก็จะหายไปทั้งหมด นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีแพ็กเกจอะไรนี้มาขายอยู่แล้วนะครับมีคนไทยที่ฉลาดแกมโกงก็มาหากินกับคนอื่นนะครับก็ได้เงินไปเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับ เพราะว่าเขาขายกันแบบ หน้าตาเฉยมากนะครับในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตต่างๆก็ว่ากันไปก็เป็นวิธีทำมาหากินแต่ว่า ก็จะเตือนผู้ที่ยังไม่ได้สมัครแล้วกันนะครับว่าถ้าท่านจะสมัครแพ็กเกจให้สมัครโดยตรงกับ Canva อย่าซื้อข้างนอก เพราะว่ามีความเสี่ยงหลากหลายรูปแบบเดี๋ยวท่านศึกษาไปเรื่อยๆนะครับท่านศึกษาไปเรื่อยๆหรือดูคลิปของช่องเราไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยว ผมจะค่อยๆบอกว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่ เอาแค่ง่ายแค่ฟอนต์ตัวเดียวที่ดึงมาใช้ผิดรูปแบบผิดวิธีนะครับ ท่านก็สามารถโดนฟ้องแล้วก็เสียค่าปรับ100,000ได้ นะครับ รูปภาพที่ไม่ได้รับอนุญาตดึงมาใช้ก็โดนรูปละแสนได้ครับอย่างเงี้ยผมก็จะบอกไปเรื่อยๆในคลิปต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง นะครับ อย่าไปโดนหลอกอย่าเห็นแค่ของถูกเพราะว่า ของถูกบางทีมันก็ไม่ดีนะครับ มันก็ทำให้เราเสี่ยงได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะท่านที่อยากจะทำธุรกิจระยะยาวให้มันมั่นคงให้มันยั่งยืนอย่าเสี่ยงกับของถูกอย่างนี้นะครับ อันตรายมาก นะครับ อ่ะสำหรับคลิปแรกนี้นะครับ ก็ หวังว่าท่านคงจะได้รู้จัก Canva แล้วนะครับ แล้วก็ คิดว่าน่าหลายท่านอยากจะใช้งานมันแล้วแหละนะครับ ก็ ลองดูลองศึกษาดูลองเล่นมันดูนะครับ ไม่ยากครับ Canva ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที ผมว่าท่านบางท่านอาจจะใช้งานได้ทำงานได้ชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ทิ้งท้ายไว้ครับ อย่าลืมกดนะครับ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้กำลังใจ คนทำนะครับ กด แชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ตามสะดวกของท่านเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณนะครับ